แสงตะเว็นจ้า น้องยืนกั้นน้ำตาหลบเงา รักมื้อใหม่สุดเหงา ฮักเฮาบ่คือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามา ยืนแก๊กท่าถ่ายรูปหวานแหวว ย้านลอยเบิดใจ ย้านบ่เหลือแนว เหมือนอ้ายนัดมา ผาแต้มบอกลาฮักกัน อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม วิวงามงามมื้อนี้เปื้อนน้ำตา แสงอาทิตย์ส่องสายน้ำโขงมันเววา สาวโขงเจียมมื้อนี้คนฮักลา เบิ่งทิวผามันเบิดแฮงหล้าลอย มีใหม่จ้อยบ่สมรอคอยท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ไสว่าสิฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบฮอย ตั๋วให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นท่า